คลิปนี้จะมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการอ่านบทของฟรีน สโรชานะคะ
ฟรีนนะฮะจำบทแม่นน้องเขาตั้งใจเหมือนว่าทุกประโยคจริงๆอะแหละ
ได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกโล่งใจมากนะ เพราะ 1. ทีมงานน่าจะชอบนักแสดงที่จำบทแม่น เพราะมันไม่ทำให้เขาเสียเวลาค่ะ คือเราเคยได้ยินนักแสดงคนหนึ่งเล่าว่าเขาจำบทไม่ได้ เขาก็ไปท่องหน้าเซต แล้วเขาถูกผู้กำกับปาบทใส่หน้าเว้ย แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่แบบซีเรียสมากๆอยู่นะ เรื่องของการจำบทเนี่ย 2. การที่ฟรีนจำบทแม่น เราแอบรู้สึกว่ามันสะท้อนความตั้งใจของเขาที่อยากจะไปต่อ แล้วก็อยากจะอยู่ในวงการนี้ยาวๆ เพราะเราก็อยากดูการแสดงของเขาไปอีกยาวๆเหมือนกัน เราคิดว่าการจำบทอ่ะมันเป็นหนึ่งใน fundamental เป็นหนึ่งใน responsibility ที่นักแสดงทุกคนควรจะมีอ่ะ
ถ้าบทก็ต้องจำเองเพราะคนอื่นก็มาไม่ช่วยเราจำไม่ได้
พอได้ฟังสัมภาษณ์ของ Shares to Share เกี่ยวกับการจำบทของฟรีนอะเราก็รู้สึกว่าการจำบทของฟรีนมันโคตรเทพเลยอะ ยังไงคือฟรีนเป็นคนที่จำบทล่วงหน้า แล้วล่วงหน้าแบบเยอะอะเช่นล่วงหน้าของ 3 วัน
หนูก็ต้องจำนะของเขาแบบอีก 3 วันที่จะถ่ายฟรีนจะเป็นประเภทที่แบบจำเลยจำให้หมดทั้ง 3 วันแล้วเลือกใช้
ซึ่งเธอวันหนึ่งบทก็ไม่น่าจะน้อยเนาะตัวหลักอะเนาะเราใช่ว่าคุณเธอจะมีเวลาทั้งวันทั้งคืนในการจำบท เธอก็ต้องมีงานอีเวนต์ถ่ายงาน fan meet มีชีวิตส่วนตัวนู่นนี่นั่นใช่ปะซึ่งณตอนนั้นฟรีนต้องจำบทของ 2 เรื่องทั้งยูเรนัส 2324 และปิ่นภักดิ์โดยที่ยูเรนัสจะยากตรงที่มีบทภาษาอังกฤษและมีศัพท์เทคนิคเยอะ ส่วนปิ่นภักดิ์จะมีราชาศัพท์และศัพท์โบราณเยอะเพราะมันเป็น period คือเราก็ได้ยินมานะว่าอย่างการจำเนื้อร้องเนี่ยมันก็จะมีหลักว่าให้จำเมโลดี้ก่อนแล้วค่อยจำเนื้อมันจะจำง่าย มันมีเมโลดี้ดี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 อะไรเข้ามาช่วย แต่การจำบทที่เป็นตัวหนังสือทื่อๆ เราไม่รู้จริงๆเว้ย มันจำได้ไง ถ้าฟรีนไม่สมองดีมาก ฟรีนก็คงกินขนมปังโดเรมอนใช่ไหมคะ
เราก็ใช้ขนมปังนี่นะแปะไปลงบนหนังสือแบบนี้ จากนั้นก็กินมันเข้าไปซะเพียงแค่นี้นายก็จะจำทุกอย่างที่เขียนไว้ในหน้าที่แปะลงไปหมดเกลี้ยง
จำเลยจำให้หมดทั้ง 3 วันแล้วเลือกใช้ทีละอันทีละวัน
เหมือนเก็บคลังในตู้ไว้ก่อน
เก็บคลังใช่หนูจะเก็บคลังก่อนว่า 1 2 3ทำอะไรบ้าง แล้วก็จะรู้ว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
อันเนี้ยเราเสริมเองว่ามันเหมือนการมอง Big Picture ก่อนอะแล้วค่อย break down ออกมาเป็น task ย่อยๆ และจากนั้นก็โยนใส่ตารางเวลาของแต่ละวันทำเป็น to do list อะไรก็ว่าไป และจากที่เราดูคลิปของพี่ณเดชน์อันเนี้ย
ถ้าบทมาครบปุ๊บอ่านให้หมดเลยทีเดียว ทุกฉากทุกซีนทุกตัวละครครับอ่านไปให้หมดเหมือนรู้เรื่องทั้งหมดไว้ก่อนครับเมื่อไหร่ที่ breakdown หรือว่าลำดับซีนที่ต้องถ่ายออก เราค่อยมานั่งดูอีกทีว่าถ่ายซีนไหน ฉากไหน
เราก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันตรงที่พี่เขาก็จะเข้าใจภาพรวมของทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมาลงลึกใน breakdown อีกที
อย่างน้องอ่ะจะเป็นวันต่อวันใช่ป่ะแต่ฟรีนอะทำไม่ได้รู้สึกว่าถ้าวันต่อวันฟรีนจะกดดัน
ถ้าใครเคยได้ยินเรื่องงาน 4 ประเภทสำคัญและเร่งด่วนสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน งานแต่ละประเภทก็จะมีวิธีในการรับมือที่แตกต่างกัน เช่น งานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เราก็ต้องส่งต่องานพวกนี้ให้คนอื่นทำแทน งานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน อันนี้ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ควรไปเสียเวลาทำมัน ซึ่งการอ่านบทล่วงหน้าของฟรีนนะมันคือการที่เขาจัดการงานประเภทสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ด้วยการวางแผนเว้ย แล้วเรามองว่าการทำแบบนี้มันถูกต้องมากๆ เพราะวันหนึ่ง การท่องบทมันจะกลายเป็นงานที่ทั้งสำคัญและเร่งด่วน เมื่อใกล้จะถึงวันที่เข้าฉากแต่ว่าไปจริง ๆ มีหลายคนที่ตายในจุดนี้นะ คือเขาละเลยงานประเภทเนี้ยที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน แล้วไปเน้นทำงานที่มันสำคัญและเร่งด่วน จนลืมที่จะวางแผนเรื่องระยะยาวอะ
เลือกมาใช้แล้วก็ทวนอีกรอบ
ด้วยความที่ฟรีนบริหารงานได้ดีมากนะคะ เมื่อวันถ่ายทำใกล้มาถึง และการท่องบทมันก็กลายเป็นงานที่ทั้งสำคัญและเร่งด่วน ฟรีนก็แค่ทบทวนในสิ่งที่อ่านมาแล้วทำความเข้าใจมาแล้ว
ใช่กลับบ้านมันเหนื่อยแล้วพี่ คือหนูทำได้แค่4 ทุ่มถึงบ้าน5 ทุ่มอาบน้ำล้างหน้าสระผมเป่าผมนอน
อืม
แล้วพอแล้วทวนอีกรอบหนึ่งพอ ไม่เอาแล้วไม่อ่านไม่จำดีกว่า รู้สึกว่าทวนดีกว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่ไหว
อืม
ถ้าสมมติว่าจำแต่ละวันแล้วมันเยอะมากเราถ่ายกันแบบ
จริง
16 ซีน 18 ซีนต่อวันอย่างเงี้ย
เราว่าการที่ฟรีนจำบทเก่ง มันเป็นอะไรที่แฟนคลับอย่างเราอะชื่นใจมากเลยนะ เพราะเวลาที่เราจำอะไรเข้าไปในกระแสเลือดอะมันก็จะ improvise ออกมาเป็นธรรมชาติ แล้วฟรีนก็ไม่ได้แค่จำบทละครอยู่แล้วอะเขาก็ต้องจำอย่างอื่นด้วยปะจำ movement จำความรู้สึกจำกล้ามเนื้อร่างกาย เรื่องเทคนิคต่างๆ อีกในการเล่นละครอะถ้าเป็นการเล่นคอนเสิร์ตฟรีนก็ต้องจำเนื้อร้องจำเมโลดี้จำท่าเต้นจำ blocking พอคิดตามแล้วอะค่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ การเป็นนักแสดง แต่ฟรีนทำได้ดีมาก แล้วเราอยากจะบอกฟรีนว่าเราเห็นนะ แฟนคลับหลาย ๆ คนเขาก็เห็น แล้วก็อยากจะให้กำลังใจฟรีนจริง ๆ ว่า เออ you เก่งมาก you ทำต่อไป